ถ้าก็มาวันอาทิตย์เราจะไปแวะตลาดนั้นกันไง
ใช่ใช่
ตลาดวัดเกตอ่ะ
อ่าใช่ใช่ใช่ ไปก่อนเด้อพี่เจนจ้าน้องดารณี แล้วก็ คงยังหรอกน้องเจน เหลืออีกตั้งเยอะ
เดี๋ยวคงไม่ใช้แล้วล่ะกลับบ้าน
อืมแล้วก็ว่างั้นแหละ มานั่งไลฟ์สดทุกวันอ่ะมันเหนื่อยเหมือนกันนะเพื่อนๆแต่ว่าถ้าไม่ไลฟ์สด มันก็คิดถึงเนาะ เหมือนกับถ้าเกิดว่าของของนี่แหละค่ะเพราะว่ามันก็มืดแล้วเพื่อนๆ แสงแสงก็จะหมดแล้วขอบคุณหลายๆเด้อค่ะที่แวะมาให้กำลังใจ เดี๋ยวจะไลฟ์สดอีกสักสิบนาทีนะคะเพื่อนๆตอนนี้ก็มาถึงครึ่งทางแล้วล่ะไลฟ์อีกสักสิบนาที
เอ๋เป็นไทยแล้ว
ริมทุ่งนาเมื่อกี้ ไม่ไหวแหม เป็นเวียนเวียนหัว อยากเจอแม่ขนมเคงนิชาพัฒน์บอกมี
วัดบุตรดา
อ่าวัดบุตรดาอะไรนั่นน่ะแล้วทีนี้
วัดพระนอนจักรี
แล้วทีนี้ก็เลยผ่านเฮียก็ลงนี่ไงซ้ายมือถึงร้านดารณีแล้วเอ้าจริงดิก็ไม่รู้อเมริกาโน่เย็นไม่น้ำตาล ดารณีบอกว่าเห็นพี่เจนตัวจริงอะสวยกว่าในไลฟ์สดอีก พาชมบรรยากาศ พาชมบรรยากาศ
อือหือ เราบันเทิงเริงศิลป์เลยใช่ไหม
แม่ขนมเค้กบอกเจอกันยี่สิบก็ได้จ้าน้องเจนเราต้องได้เจอกันแน่นอนไอ้เก็บนาที ไม่ work เอามาวางข้างบนดีกว่า เหมือนหยดลงเออ น้องเคยข่อยว่าท่านเด่นนันอยู่ติสลบเงาเลยติดน้องเคยข่อยเข้าห้องน้ำ
ยังไม่เข้าใช่ไหม
ไม่เข้าค่ะ
เดียว
ไปเลยค่ะ อู้พระอาทิตย์ตกแล้ว นี่ไงเอ๋มึงข้างทางเนี่ย มึงเข้าไปในเนี่ย ทุ่งนาเพื่อนเข้าทุ่งนาเข้าห้องน้ำ
ยังไม่เข้าใช่ไหม
ไม่เข้าค่ะ
เดียว
ไปเลยค่ะ อู้พระอาทิตย์ตกแล้วห้องจ้า แม่ขนมเข่งบอกว่าได้เลยจ้านิชาพัฒน์ เราได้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 ตังค์อย่างเดียวนะเนี่ยเราได้เราได้มิตรภาพ ได้เพื่อนได้กัลยาดีๆอย่างเงี้ยเห็นไหมกัลยาดีๆก็มีสุดยอดเลย มาหาน้องดารณีนี่ไม่ผิดหวังแน่ดารณีสายฮา เต้นจนปวดขาเต้นกันจน หนักด้วยอ่ะ หมอสำหรับไลฟ์สดอยู่ที่บ้านไง ขากล้องนั้นนะนางกับดารณีเขาเป็นคนแบบว่าจริงๆอ่ะเขาเป็นคนแบบไม่ค่อยพูดนะเพื่อนๆแล้วเป็นคนนั่งยิ้มอยู่อย่างเดียวขึ้นมาแล้วแล้วแล้วก็ท่านได้ถือกันน้ำเก๊กฮวย นี่แหละค่ะการเป็น creator มันต้องอย่างนี้แหละค่ะ สุดยอดเลยแดนเซอร์สองคนเมื่อคืนเนี่ย เก้าอี้ซุกเก้าอี้หนีเลยหมาเดี๋ยวพี่เจนจะเอาลงไลน์กลุ่มอยู่เด้อ ถ่ายละห้อน่ะ ตอนนี้อยู่อ่างทองค่ะกำลังจะเข้าอยุธยา เมื่อกี้ออกจากสิงห์มามาเข้าอ่างทอง เดี๋ยวก็อร่อย ตอนผ่านดารณีตอนเที่ยงเนาะ ตอนเที่ยงแหละ ตอนเที่ยงจะบ่ายโมงแล้วคิดไว้ไว้เยอะกันอยู่เมื่อคืนน่ะที่เราที่เรา สวัสดีค่ะพี่เจนสวัสดีค่ะคุณสาลินทาแก้วพลักษ์หรือน้องอ้อนะคะทำกับข้าวเก่งอร่อย เลยอ่ะก็เลยไปรดน้ำมนต์
หลวงพ่อไปโดนตัวไหนมา
<laughs> สนุกนะดารณีตัวจริงอ่ะสนุกมากสายฮามาก
อืม
ดารณีก็เหมือน ไอ้ชบาอะไรเมื่อกี้ชบา
ฉบาบาน
เออบรรยากาศดีด้วย ค่ะ แม่ขนมเข่งลงมาวันที่สิบแปดมีงานวันที่สิบเก้า แล้วก็กลับวันที่ยี่สิบ อ๋อไม่ใช่นี่ไม่ใช่นี่ไปทางนี้ก็ได้เดี๋ยวก็มีอันไว้เอ๋
ได้ได้ได้ยังพอได้อยู่
สวัสดีค่ะแม่ขนมเข่งน้องดารณีสวัสดีแม่ขนมเข่งนะคะ น้องพึ่งบอกว่าสวัสดีค่ะแม่ขนมเข่งนิชาพัฒน์บอกว่า บรรยากาศดีดีอยากให้เพื่อนๆเห็นข้างทาง เป็นทุ่งนา อำเภอบางปะหันสองนาที ศูนย์ศิลปาชีพบางไทรใกล้แล้วพี่น้อง พอมันสิมืดแล้วพี่น้องเดี๋ยวสิมืดแล้วก็สิเลี้ยวว่าเห็นหน้ากัน เรานั่งรถไฟไปต่างจังหวัดอะ แต่รถไฟอะเอากระจกลงนะ ถึงก็ช่างไม่ถึงก็ช่าง เนี่ยตลาดนี้แหละที่เราเดินอ่ะใช่ไหม
จำไม่ได้แล้ว
เดินทางปลอดภัยนะคะพี่ สวัสดีนิชาพัฒน์สิงห์ชัยบอกว่าสวัสดีสวัสดีพี่ขนมเข่งด้วยนะคะ ถึงไหนแล้วถึงอ่างทองแล้วค่ะ น้องต้นอ้อบอกว่าน้องอ้อศรีลินทาบอกว่าจริงๆค่ะจริงเนาะจริงเนาะน้องอ้อเนาะ การที่เราได้มาทำเรียวอย่างเงี้ยเราได้เจอเพื่อนได้ ขอ ขอเจอด้วยนะคะพี่ขนมเข่ง นิชาพัฒน์บอกว่าขอเจอเจอด้วยนะคะพี่ขนมเข่งกกสะแบงบอกว่านิชาพัฒน์ระบบมีปัญหานิชาพัฒน์หาห้องน้ำให้นิชาพัฒน์ก่อน เพิ่งเลิกงานใช่ไหมล่ะแม่เล็กขับรถอยู่หรือเปล่ากำลังเลิกงานจ้า อเมริกาโน่เย็นไม่น้ำตาล ดารณีบอกว่าเห็นพี่เจนตัวจริงอะสวยกว่าในไลฟ์สดอีก หอมกาแฟแล้วสดชื่นนะเพื่อน หอมหอม สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะมา นางจะเข้าห้องน้ำนางก็ไม่บอกจนมา จนมันไม่ไหวถึงจะมาบอกแล้วแถวนี้มันมีปั๊มที่ไหนล่ะ เข้าวัดเข้าวัดแก อมอะไรอยู่คะ พอนางจะไม่ไหวจริงๆค่อยค่อยมาบอกเนี่ย
มัน มันจะไม่มียาวเลยจนถึงสี่แยก
อืม
อีกสักสิบนาทีอ่ะ
สู่คนพูดว่าได้ดอกจ้า สู่คนพูดว่าได้หมายถึงอะไรหมายถึงเต้นเหรอ เออบ่มีไผ่ย้อมไผ่ด้วยค่ะ คุณนิชาพัฒน์สิงห์ชัย ก่อนนอนนะคะพอกหน้าด้วยไข่ขาวกับมะนาวค่ะ ดื่มน้ำเปล่าเยอะๆตื่นมาก็จะสวยดารณีก็ เป็นดีเจดีดีพี่น้องแล้วก็เปิดเพลงให้ให้ให้แม่แล้วเต้น
เจติ๊กหลักเลยเจ
เจอใช่ค่ะแม่เล็กแวะเลยร้านน้องอาหารง่ายมากเลยอ่ะอยู่ใกล้โรงแรมอะไรอ่ะใหญ่ๆอ่ะนะคะอยู่ตรงข้ามเลยอยู่ตรงข้ามเลย อยู่เส้น ผ่านแล้วเด้อ ยินดีกับไอ้ลำดวนน้ำเด้อจ้าไอ้ลำดวนผ่านแล้วนะคะวันนี้เพื่อนๆวันนี้เจนก็เป็นไปไป ปทุมใช่ไหม
อยุธยาแล้วก็ปทุม
อืม
ปทุมแล้วก็เฉียวนนท์
ผ่านอีกหลายจังหวัด
นนท์แล้วก็กรุงเทพ
แล้วก็ ขากลับเราก็แวะไปอาบน้ำมนต์สักหน่อยค่ะเพื่อเป็นสิริมงคล อย่างนั้นเลย สนุกมากดารณีเมื่อคืนอะเนาะโอ้เพลงนี้แบบดีเจเปิดเพลงสนุกมากเลยเมื่อคืน กันดูในไลฟ์สดอะเป็นเป็นจ้ำม่ำเหมือนกันนะแต่ตัวเจอตัวจริงกับตัวเล็กๆตัวเล็กๆบางๆขาวๆน่ารักนิสัยนิสัยน่ารักด้วย อุ้ย โยกเยกหน่อยนะคะไลฟ์สดอยู่บนรถค่ะเพื่อนๆยินดีต้อนรับสู่จังหวัดอยุธยา อุ้ย หายเมื่อยแล้ว สงสัยจะไม่มีฝนแล้วล่ะเพื่อนๆเมื่อคืนนี่ฟ้าเหลี่ยมอยู่พี่น้องไปหาดารณีข่อยไปหอดฝน เส้นนี้เขาเรียกเส้นอะไรเนี่ย
เส้นบางปะหัน
บางปะหันใช่ไหม
อืม
บางปะหันผักไข่อยู่
เดี๋ยวขวาไปมันจะมีร้านปั๊ม
เจ้า
เรียกว่าร้านกาแฟ
อ๋อ
มีร้านกาแฟอันเกียอะไร ตำรวจตำรวจอะไรสักอย่าง
ตอนนี้เรากำลังวิ่งเข้าอีกสายหนึ่งเมื่อกี้มาจากสาย สวัสดีค่ะพี่ลำดวนคุณแม่เล็กให้ ดอกไม้มาสามดอกขอบคุณค่ะ สุดยอดเลยแดนเซอร์สองคนเมื่อคืนเนี่ย เก้าอี้ซุกเก้าอี้หนีเลยหมาเดี๋ยวพี่เจนจะเอาลงไลน์กลุ่มอยู่เด้อ ถ่ายชัดบอกว่าไว้เจอกันใหม่นะขอบคุณดารณีด้วย น้องต้นอ้อบอกว่าสวัสดีจ้าเดินทางปลอดภัย